สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gypsy By Kru Ai เช่นเดิมนะคะ คลิปนี้ Pick a Card วันนี้เราจะมาทำนายหัวข้อสิ่งดีๆอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งดีๆอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ วันนี้มีสามกองให้เลือกด้วยแล้วค่ะด้วยนะคะ <laughs> กองที่หนึ่งนะคะ โลมา กองที่สอง ยูนิคอร์น กองที่สามบ้านนั่นเอง ปราสาท ปราสาทนะคะ โลมา ยูนิคอร์น ปราสาท หรือว่าบ้านก็ได้แล้วแต่คนจะเรียกนะคะ ดึงดูดอะไรให้เลือกกองนั้น โอเค เดี๋ยวเราไปรับฟังคำตอบพร้อมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะเข้าสู่ Gypsy by Kru Ai คลิปนี้นะคะเรามาทำนายดวง Pick a Card กันนะคะ วันนี้ก็ prop มีแบบหลาย prop มากนะคะ อารมณ์ไหนก็ไม่รู้นะคะ <laughs> ก็อารมณ์นี้ละกัน วันนี้เรามาทำ Pick a Card นะคะ ในหัวข้อพลังงานบวกเนาะ สิ่งดีๆอะไรนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกล่องที่หนึ่งนะคะกล่อง กล่องที่หนึ่งเนี่ยโอเคกล่องที่หนึ่งจะเป็น ปาโลมานั่นเองนะคะ ขออนุญาตเอาน้องไว้ที่เดิมก่อนเนาะ อืมเอาน้องไว้ที่เดิมก่อน ได้แล้วแหละ โอเคนะคะ สิ่งดีๆอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ตั้งจิตอธิษฐานเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำนายดวงกันสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานได้เลย น่ารักจัง ความรักนี่เองนะคะ คุณจะได้เจอความรัก ความรักที่ว่าเนี้ย เอ่อ น้อง น้อง น้องหมาหรือว่าน้อง อันนี้จะเป็นล็อตเวล เอ้ย ไม่ใช่สิ เอ่อ พันธุ์อะไรนะ ซีควายก็ไม่ใช่สายแบบ <laughs> โอ้ย จะ จะคัดดีไหม ไม่คัดนะ ไม่คัดนะ เอา ก็คือทุกคนจะทราบอยู่แล้วนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์ ดังนั้นเรื่องโชคดีของคุณนะคะ จะเป็น ความรัก ลำดับแรกเลย สิ่งดีที่จะเกิดขึ้น คุณกำลังจะได้รับความรักนะคะ อ๋อ จะมีใครบางคนเนี่ย จะมาจีบคุณ อาจจะเป็นคนที่คุณแบบ รู้จักอยู่แล้ว แต่เขาจะเข้ามาสารภาพความรู้สึกกับคุณ เพราะอะไรรู้หรือเปล่า เพราะเขา ไม่อยากที่จะ เก็บมันไว้แบบนี้ เขาอยากจะสารภาพ หรือถ้ามองอีกมุมหนึ่ง เขาก็อาจจะกลัวว่าคุณจะไปมีคนอื่นอะไรประมาณนี้นะคะ หรือคนที่โสดนานๆเนี่ย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอ่ะ การทำนายดวงของเราอะค่ะ มันคือการทำนายดวงในห้วงเวลาสามเดือน สามเดือนนับจากนี้ไปนะคะ สิ่งดีๆเรื่องแรกเลยคือเรื่องของความรัก คุณจะโชคดีในเรื่องของความรักในรอบหลายๆปี คนที่เข้ามาดูกองที่หนึ่งเมื่อสองปีที่ผ่านมาความรักค่อนข้าง ทุลักทุเล ไม่ค่อยราบรื่น ส่วนใหญ่มักทุกข์มากกว่าสุข แต่นับจากนี้ไป คุณจะโชคดี Lucky in Love มากๆ คุณจะได้เจอคนที่เขาใจดีกับคุณ ซื่อสัตย์กับคุณแต่เพียงผู้เดียว เขาไม่เคยมีวันที่จะทำให้คุณเสียใจ ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลัง มีสุข ร่วมสุข มีทุกข์ ร่วมสุข ร่วมทุกข์ <laughs> มีทุกข์ ร่วมทุกข์นะคะ คนคนนี้เข้ามาเป็นทั้งเพื่อน คนรัก แล้วก็คนที่คอยห่วงใยคุณประดุจครอบครัว คุณจะได้รับความรักที่แท้จริงสักที เป็นช่วงเวลาจะได้พลังของ บุพเพสันนิวาส ที่เป็นคู่ของคุณจริงๆ เขาเฝ้าดูคุณมาเนิ่นนานแล้วนะคะ มันเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้ว ที่คุณจะแฮปปี้ ที่คุณจะมีความสุข ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องต่อไป สิ่งดีๆอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ หมายเลขยี่สิบสาม มีการ forgiveness กันเกิดขึ้น เมื่อคุณรักษาใจตัวเอง กลับมารักตัวเองได้แล้ว จิตวิญญาณของคุณจะมีการเติบโต คุณจะมีความรู้สึกดีใจกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ผ่านเข้ามาชีวิตในชีวิตของคุณ ไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดี คุณจะรู้สึกขอบคุณ เพราะนั่นคือประสบการณ์ ที่ทำให้คุณโตขึ้น ความรักของคุณจะดีนะคะ อยู่ที่จิตของคุณ คุณอยากอธิษฐานให้คนเก่ากลับมาไหม เขาจะกลับเข้ามาค่ะ หมายเลข ยี่สิบสาม forgiveness หมายถึงการให้อภัยคนที่เคยทำให้คุณเสียใจ และกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานของคนเก่า ที่คุณยังคิดถึงอยู่ในตอนนี้ ก็มีโอกาสที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณสูงมาก หรือถ้าคุณไม่ต้องการอยู่ที่ตัวของคุณเป็นผู้ตัดสินนะคะ อย่าได้กังวลอะไรทั้งสิ้น เพราะดวงความรักของคุณดี การกลับเข้ามาของคนที่คุณหมายปอง คนนั้นอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักมาแล้ว เคยทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่การกลับเข้ามาในครั้งนี้เนี่ย มันจะดีขึ้น คบกันแล้วพากันเจริญรุ่งเรือง มีโอกาสเป็นได้ทั้งคนเก่าและคนใหม่ จะมีตัวจริงตัวหลอกเข้ามาให้เลือกเยอะมาก ข้อเสียของการที่ความรักเด่นก็คือ มันจะมีคนเข้ามามากกว่าสอง คุณจะรู้สึกตัวเองมีเมตตามหานิยม มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามหรือต่อเพศเดียวกันก็ได้ มีแต่คนอยากมารัก มีแต่คนอยากมาจีบ มีแต่คนอยากครอบครองคุณ คุณต้องใจเย็นๆ ควบคุมสติให้ดีนะคะ อย่า อย่าเร็ว อย่าเร็ว อย่าด่วน อย่าเร็ว เพราะมันจะทำให้คุณเลือกพลาดได้ นี่ก็เป็นสิ่งที่ไพ่แบบอยากจะบอกเลยว่า เรื่องเด่นๆของคุณน่ะ มันคือในเรื่องของความรักนะคะ ขออีกหนึ่งใบ ขออีกหนึ่งใบ อ่า ได้ละ Relationship เฮ้ย ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ ขออนุญาตกระเถิบ คุณดูนะ ความสัมพันธ์ของคุณจะมีความใกล้ชิดกัน อะไรที่เคยค้างคาใจ คุณจะได้ปรับความเข้าใจกัน ยอมรับซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะมีปัญหาความแตกต่างกันมากขนาดไหน คุณทั้งคู่จะประสานมือกันและจับมือกันฟันฝ่าไปด้วยกัน เป็นเพราะว่าคุณและเขาคือโชคชะตาที่ฟ้ากำหนดไว้แล้ว คู่กันแล้วไม่แคล้วกันบุพเพสันนิวาสนะคะ กาลเวลาแค่ผ่านไปแต่ใจของคุณผูกพันกัน ความสัมพันธ์นี้ไม่มีใครมาพรากคุณไปได้ ความรักเด่นมากจริงๆนะคะ ควายขอคำแนะนำให้เลย เรื่อง เรื่องดีๆของคุณนะ กล่องที่หนึ่งเรื่องความรัก ไม่ว่าจะสถานะไหน ค่อนข้างที่จะเด่นนะคะ ขอคำแนะนำ สามใบนะคะ ขอคำแนะนำสามใบ ขออนุญาตวางก่อนนะ อืม ว้า ความรักเด่นมากค่ะ คุณและเขาเป็นรักนิรันดร์จริงๆด้วย เป็นคู่ที่ติดตามกันมาจากอดีตชาตินะคะ ต่อให้ปัญหาอุปสรรคมันจะเกิดขึ้นกี่ภพกี่ชาติเนี่ย ก็ไม่สามารถจะแกะมือออกจากกันได้นะคะ จะเรียกได้ว่าเป็นรักนิรันดร์ รักไร้เงื่อนไขก็เป็นไปได้ ตอนนี้คนที่เลือกกองที่หนึ่ง คุณรู้สึกรักตัวเองเป็นอย่างมาก และเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ปล่อยวางเรื่องอดีตได้แล้ว ความอุดมสมบูรณ์ของคุณเนี่ยกำลังจะเข้ามาเด่นชัดที่สุดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ในห้วงเวลาไม่เกิน สาม เดือนนับจากนี้ บทสรุป สาม ใบเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขอบทสรุป สาม ใบให้หน่อยอืม คนนี้เป็นคนที่คุณรอมานานละนะคะ ตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่การรอคอยของคุณจะถึงจุดสิ้นสุด เห็นไหม สุดท้ายจริงๆด้วย คุณเป็นคนที่มีเซนส์มากๆเลยนะคะ และดวงเปิดแล้ว เปิดทาง แล้วก็พังอุปสรรคทุกอย่างลง เพื่อให้คุณกับเขาคนนั้นได้รักกัน เพื่อให้คุณได้เจอรักแท้อย่างที่ที่แท้จริงนะคะ ต้องบอกว่าอะไรที่เศร้าหมองอ่ะหายไปหมดแล้ว ต่อไปนี้ความรักของคุณจะดีมากๆเลยนะคะ โอเค ก่อนที่เราจะจบคลิปนี้นะคะ ครูไอจะมีระยะเวลาให้คุณมาเลือกด้วยนะคะ ขออนุญาตวางทับเลยละกันนะคะ เพื่อนๆ อันนี้จะเป็นทริคใหม่ที่ครูไออยากจะให้ลองเล่น การทำนายดวงไพ่ยิปซี Oracle Card หรือประเภทอื่นๆ เป็นการทำนายดวงแต่ละคลิปบวกลบไม่เกิน สาม เดือน ดังนั้นสิ่งดีๆ กองที่หนึ่ง เป็นในเรื่องของความรัก ค่อนข้างชัดเจนและแม่นยำมากๆเลย แต่ครูไอได้เอาไพ่เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม แทนคำว่าเดือนมาให้เพื่อนๆเลือก ตอนนี้ตั้งจิตอธิษฐานเลยนะคะ ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ จะเกิดขึ้น หนึ่ง สอง หรือ สาม เดือน หนึ่ง สอง สาม คุณเลือกเลยนะคะ เดี๋ยวให้เวลาเลือกก่อน มาดูไพ่ระยะเวลานะคะครูไอเพิ่มให้ ไพ่ระยะเวลาไพ่ใบที่หนึ่ง หนึ่งเดือนค่ะ ดีใจด้วย หมายความว่าความรักดีๆจะเข้ามาภายในหนึ่งเดือนนะคะ กองที่สอง สามเดือนค่ะ กองที่สาม อืม สองเดือนค่ะ ดังนั้นใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ขอให้คุณพิมพ์ Angel Number หนึ่งสามสอง น้อมรับพลังมน้อมรับพลังงานบวกได้เลยนะคะ เรื่องเด่นของคุณ สิ่งดีๆของคุณคือความรักนั่นเอง พิมพ์น้อมรับ หนึ่งสามสอง ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกล่องที่สองนะคะ ยูนิคอร์นนั่นเอง วันนี้เรามาทำคลิปพลังงานบวกเช่นเดิมนะคะ กล่องที่สองจะเป็นสัญลักษณ์อันนี้ ขออนุญาตวางไว้ก่อนนะ โอเคค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สิ่งดีๆอะไรที่เพื่อนๆเลือกกล่องที่สองจะเกิดขึ้นบวกลบไม่เกิน สามเดือนนะคะ นับจากนี้ ตั้งจิตอธิษฐานได้เลยนะคะ โอเค ขอใบแรกเป็นใบนี้เลยละกันนะคะ ที่สอง ใบที่สาม โอเค ดูใบแรกก่อนนะคะ ดูใบแรกก่อน <laughs> เลือกยากจริงๆนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ หรือว่าเรื่องราวดีๆเนี่ยครูไอเห็นในเรื่องของคุณมีโอกาสนะคะ ที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะ มีความเอ่อประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีเรื่องของการงานเลย ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่างานธุรกิจค้าขายอะไรได้หมด มีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็โปรดจงเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วมันมีคำคำหนึ่งที่ผุดขึ้นมา ช่วงเวลาเนี้ยถือว่าเป็นช่วงเวลาทองของคุณนะคะ ในการที่จะ take action ทำบางสิ่งบางอย่าง อะไรก็ตามแต่ที่คุณต้องการอยากจะลงมือทำ อย่าได้แค่คิด อย่าได้แค่คิด ลงมือทำได้เลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าโอกาสประสบผลสำเร็จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป นอกจากคุณจะร่ำรวยเงินทองแล้วคุณจะมีชื่อเสียงในสายงานนั้นด้วยนะคะ คุณดูสิในภาพจะเป็นนกนะคะกำลัง เอ่อ อ้าปากนะคะ อาจจะเป็นการร้องเพลงหรือการส่งเสียงอะไรก็ตามแต่นั่นหมายถึงสัญญาณที่ดีนะคะ ที่สิ่งที่คุณลงมือทำไปจะออกดอกออกผล ในช่วงเวลาเนี้ยครูไอเห็นในเรื่องของสิ่งที่คุณประเมิน สิ่งที่คุณทำอ่ะขอเพียงแค่คุณ trust ตัวเองอ่ะคุณมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วก็ทุ่มเทอย่างสุดความสามารถ ความสำเร็จไม่ไปไหนอย่างแน่นอนนะคะ โดดเด่นในเรื่องของการงาน มีโอกาสประสบผลสำเร็จ ถ้าคุณตั้งใจจริงไม่ยากเลยนะคะ เรื่องที่สองเนี่ย สิ่งไหนที่คุณอยากได้อะคุณสามารถที่จะสร้างจินตนาการภาพขึ้นมา หรือสร้างเป้าหมายขึ้นมา ลงมือทำ อย่าย่อท้อ โฟกัสกับมันให้ถึงที่สุด เต็มที่กับมันให้ถึงที่สุด ประสบการณ์ทุกอย่างที่มีเอามาใช้ และมันจะทำให้สิ่งที่คุณวาดฝันไว้เป็นจริงได้ ภายใน สาม เดือนนี้อย่างแน่นอนนะคะ ว้าว ดีใจด้วยนะคะ ส่วนใบสุดท้าย ไพ่สุดท้ายเนี่ยจะบอกว่า ช่วงเวลานี้นะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง มันจะต้องรอเวลา มันอาจจะช้าหน่อยแต่มันชัวร์ มันอยู่ในขั้นตอนกระบวนการ ขอให้คุณจดจ่อ เรื่องไหนที่มันมองแล้วบั่นทอนหัวใจ เรื่องไหนที่มันเป็นพิษ สิ่งที่คุณต้องทำคือการตัดสิ่งนั้นออก โฟกัสที่ตรงจุดแล้วชีวิตคุณจะเจริญ แล้วชีวิตคุณจะสำเร็จ แล้วชีวิตคุณจะดัง คุณจะมีชื่อเสียง ทุกสายงาน โด่งดังในสายงานที่คุณทำ แล้วก็จะเกิดให้เงินทองไหลมาเทมาด้วยนะคะ สิ่งสำคัญเลยที่วายมีความรู้สึก การโฟกัสในสิ่งที่คุณทำอ่ะ ถ้าคนที่กองที่สองเข้ามาดูอ่ะ แล้วคุณโฟกัสได้จริง คุณจะได้จริงๆนะ วายบอกเลย คุณต้องโฟกัส ดังนั้น จัดความ จัดลำดับความสำคัญในตอนนี้ให้ดี ในตอนนี้อะไรที่สุด โฟกัส concentrate อะไรที่มันดูแล้วบั่นทอนหัวใจตัดออกนะคะ ยิ่งทำยิ่งได้ ความพยายามที่ทำให้สูญเปล่า จะส่งผลให้เกิดสิ่งดีในอนาคตได้อย่างแน่นอนนะคะ ขอคำแนะนำนิดนึงนะคะ ขอคำแนะนำให้คุณ โอ้ ขอบทสรุปแล้วค่อยทำแนะนำ ดูสิ <laughs> จะสับไพ่กับไพ่ออกมา ดู ขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำ ขอจัดเรียงให้ก่อน ถ้าคนทำงานในเรื่องของศิลปะ วงการบันเทิง ดารานักแสดงเนี่ย คุณมีโอกาสประสบผลสำเร็จ แต่คุณจะต้องเอาความสามารถของคุณมาใช้อย่างเต็มความสามารถ และจงโฟกัสในสิ่งที่ทำอย่างเต็มที่ คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการผลตอบแทนที่ดีมากๆนะคะ นี่คือคำแนะ เอ่อ นี่คือบทสรุปของคุณ อย่าใช้เวลาไปกับอะไรที่เปล่าประโยชน์ ขอให้คุณตั้งมั่น และใช้เวลาที่มีคุณค่าของคุณในการพัฒนาตัวเอง ในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ตั้งเป้าหมายให้ใหญ่ แล้วคุณจะได้นะคะ สิ่งไหนก็ตามแต่นะคะ ที่คุณคิดมันมีโอกาสเกิดขึ้นจริง จะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนจากมาหน้ามือเป็นหลังมือ นับตั้งแต่ที่คุณมาเจอคลิปนี้ ชีวิตของคุณมีการเปลี่ยนแปลง มีการ transformation เกิดขึ้นนะคะ ภายใน สาม เดือนนับจากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น ขอให้คุณตั้งตารอรับไว้ได้เลย เดี๋ยวขอดูบทสรุปให้ สาม ใบนะคะ ไพ่ใบแรกนี่เห็นไหมเอ่ย น่ารักจังเลย <laughs> ไพ่ที่สอง คิดถึงอะไรอยู่หรือเปล่าตอนนี้ อย่าไปเศร้าเรื่องความรักมากนะคะ อะไรที่เป็นพิษตัดออก คุณ คุณที่มาเลือกกองที่สองอ่ะ เหมือนคุณยังจับทางไม่ได้ว่าคุณจะเลือกทางไหน คุณรู้ตัวหรือเปล่าว่า ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของคุณที่จะทำให้คุณไม่ได้ไปไกลอ่ะ คือการที่คุณยังยึดติดกับอะไรที่มัน toxic อย่างเช่น ความรักที่ทำร้ายคุณ นะคะ อะไรที่ไม่ใช่ของเราเราต้องปล่อยรั้งไม่ได้ รั้งไปมีแต่เจ็บปวดใจ ยกตัวอย่างเห็นคนรักเก่ามีแฟนใหม่ เราลองทำใจ ยินดีกับเขา มองเขาเป็นคนในครอบครัว รักเขาแบบไม่มีเงื่อนไขดู แล้วมันจะทำให้คุณแฮปปี้ นึกถึงเขาได้ไหม นึกถึงเขาได้ แต่อยากให้นึกถึงในช่วงเวลาที่รักกันดีกว่า จงยินดีกับรักครั้งใหม่ของเขา ต่อให้เราเจ็บปวดมากมายขนาดไหนก็ตาม แต่เอาเรื่องจริงนะคะ สำหรับกองที่สอง อยากให้ concentrate ใน ในเรื่องอื่นนะคะ แต่ถ้าคุณมีความรักที่ดีอยู่แล้ว ก็ ไม่ ไม่เสียหายอะไร เพราะว่าไพ่ ไพ่ ไพ่คำแนะนำเนี่ย มันจะเป็นความรักที่บั่นทอนหัวใจคุณนะคะ อะไรที่ไม่ใช่ก็ตัดออกไม่ต้องไปรอเสีย energy เปล่าๆ เพราะว่าคุณโดดเด่นมาก ข่าวดีที่คุณจะได้รับเนี่ย โดดเด่นมากนะคะ ในเรื่องของการงานการเงิน ชื่อเสียงเงินทองเนี่ยมาเต็ม แต่สิ่งไหนที่มันไม่ work ไม่ดีตัดไปนะคะ ชีวิตคนเราต้องเดินต่อไปข้างหน้า ทำวันนี้ให้ดีที่สุดอยู่กับปัจจุบัน อดีตลบได้ลบนะคะ โอเค ทีนี้ครูอาจจะมีระยะเวลาเดือนมาให้เล่นนะคะ ว่าสิ่ง สิ่งที่คุณ มาเจอคลิปสอง หรือว่ากองที่สอง ยูนิคอร์นเนี่ย การงานการเงินโชคลาภความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณภายใน หนึ่ง สอง สาม เดือนกันแน่ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม ขั้นตอนการเล่น เพ่งมาที่ เนี่ยค่ะ ที่ครูวางใน หนึ่ง สอง สาม ครูจะเปิดนะคะว่า สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน หนึ่ง เดือน สอง เดือน หรือว่า สาม เดือนนะคะ นั้นเลือกได้เลยค่ะ กองที่หนึ่ง เรามาดูก่อน สาม เดือนนะ ใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ใครที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ย สิ่งดีที่จะเกิดขึ้นสำเร็จได้ภายใน ภายใน สาม เดือนนะคะ กองที่สองกี่เดือน หนึ่ง เดือน อ่า ใครที่เลือกกองที่สอง สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของการเงิน การงานความสำเร็จต่างๆที่คุณเพียรพยายามจะเกิดขึ้นภายในหนึ่งเดือน คนที่เลือกกองที่สาม สองเดือนนั่นเองนะคะ ดังนั้น Angel Number ของคุณจะเป็นเลข สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง นะคะ พิมพ์น้อมรับพลังงานตรงนี้ด้วยตัวเลข Angel Number สาม หนึ่ง สอง ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟัง เดี๋ยวไว้พบกัน เดี๋ยวไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ Gypsy By Kru Ai เช่นเดิม คลิปนี้เป็น Pick a Card ในหัวข้อสิ่งดีๆอะไรนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามรูปบ้านนะคะ ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ละกัน สิ่งดีๆอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เรามาดูกันเลย ตั้งจิตอธิษฐานได้เลยนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานได้เลยใบที่หนึ่งค่ะ อู้ ใบที่สอง มาดูใบที่สามกัน อืม กองที่สาม คุณจะมีการได้ทำในบางสิ่งที่คุณต้องการจะทำด้วยนะคะ คือ คือกองนี้เนี่ย ก็มีความรู้สึกว่าเรื่องร้ายๆเนี่ยถูกขจัดออกไปหมดแล้ว เหมือนการเกิดใหม่เหมือนกันนะ ก่อนหน้านี้ก็ทุกข์ทรมานสาหัสเหมือนกัน กองที่สาม กองนี้ถือว่าเป็นการเกิดใหม่ที่ดีเยี่ยมมาก คุณจะได้แรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ครอบครัวคนรัก และภายนอก คุณจะมีคนมาให้ความช่วยเหลือ คุณจะมีคนมาแนะนำให้คุณทำในสิ่งที่ดีและถูกต้อง ดังนั้น ไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไร คุณจะมีโอกาส ได้ในสิ่งที่คุณสมควรได้ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือบางคนอาจจะมีงานที่เสนอมาให้ค่าตอบแทนสูงกว่า บางคนได้ไปต่างประเทศ นะคะ แล้วค่าเงินก็สูงกว่า มันมีความรู้สึกบางอย่างที่เกิดขึ้น ครูไอเห็นหนึ่งคำ คุณกำลังดวงขึ้น มีการเปลี่ยนแปลง หลายเรื่องพร้อมกัน ไปในทิศทางที่ดีแล้ว จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักคุณ คอยไกด์ไลน์คุณ ในทุกๆเรื่องที่คุณทำด้วย ดังนั้นถ้าคุณต้องการอยากจะทำอะไรอย่าไปกลัวนะคะ ลุย ลุยอย่างเดียว ต้องสู้ถึงจะชนะ และชนะเร็วด้วยไม่ช้านะคะ ดวงขึ้นค่ะ คำว่าดวงขึ้นคืออะไร ทำอะไรก็ดีไปหมด ก่อนหน้านี้กองที่สามจะทำอะไรแต่ละอย่างขรุขระพัง แต่ตอนนี้ดีขึ้นมากๆนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวดูเพิ่มเติมให้ ขอดูสรุปให้เลยละกันนะคะ อืม หยุดการกังวล หยุดการคิดลบเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี คุณอาจจะไม่เชื่อใช่ไหม เออ คุณอาจจะมีความกังวล คุณอาจจะมีความแบบกังขา อู้ มันจะจริงไหม หรืออะไรก็ตามแต่ ถ้าคุณกังวลน่ะ พระแม่ลักษมีบอกว่าหยุดกังวลก่อน เมื่อใดก็ตามแต่ที่คุณหยุดกังวลได้แล้ว สิ่งปาฏิหาริย์นั้นจะเกิดขึ้นทันทีนะคะ และสิ่งสำคัญในตอนนี้นะคะ อย่าลืม อย่าลืมมีเมตตากับทุกๆคน ไม่ว่าใครพยายามจะเข้ามาหาคุณ จะหวังผลประโยชน์หรือไม่หวังประโยชน์ ก็ขอให้พูดกับเขาดีๆนะคะ ถ้ามีการมาขอความช่วยเหลือจากคุณ ช่วยได้เท่าที่ช่วยได้ อย่าไปช่วยหมดนะคะ เพราะถือเป็นการสร้างบุญบารมีอีกทางหนึ่ง สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณแล้วจริงๆด้วยนะคะ ขอให้คุณจงยึดมั่นถือมั่นในตัวเอง รักตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วคุณจะรู้เลยว่าคุณเก่งกว่าที่คนอื่นรู้จักคุณซะอีก ความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะ ใครอยากจะต่อเติมอะไร ใครอยากจะขยายกิจการ เอาเป็นว่าใครอยากลงมือทำอะไร คุณสามารถลงมือทำได้ในตอนนี้เลย ทางของคุณสว่างไสว ทางของคุณเปิดแล้ว ถึงแม้ว่าการเดินทางมันจะเหนื่อย แต่มันคุ้มค่ากับการเดินทางเช่นเดียวกันนะคะ ขอคำบทสรุป ขอบทสรุปให้หน่อยสามใบนะคะ ขอบทสรุปสามใบ บทสรุปสามใบ อืม คุณจะมีโอกาสได้สมหวัง ในเรื่องที่คุณปรารถนาหนึ่งเรื่อง บวกลบไม่เกินสามเดือนอีกรอบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำ จง จงเชื่อมั่นในตัวเอง ขจัดความคิดลบออกนะคะ แล้วก็สิ่งใดก็ตามแต่ที่คุณปรารถนากำลังจะเกิดขึ้นจริงแล้วภายในสามเดือนนะ การเงินดีมาก ช่วงเวลานี้อย่าลืมซื้อลอตเตอรี่ติดไว้ เพราะว่ามีโอกาสถูกนะคะ แล้วก็ในในห้วงเวลานี้คนที่คุณให้ยืมเงินไป ก็มีโอกาสที่เขาจะเอาเงินมาคืนคุณด้วย เรียกได้ว่าการเงินของคุณค่อนข้างที่จะดีนะคะ ความเศร้า ความกังวล ความคิดลบ มันคือตัวทำร้ายคุณ คือตัวปัญหายิ่งใหญ่เลย ที่จะทำให้คุณไม่สามารถมีความสุขได้ในแต่ละวัน โปรดขจัดความคิดลบเดี๋ยวนี้ ทำแต่เรื่องที่ทำให้คุณมีความสุข เช่นอ่านหนังสือดูหนังนะคะ คุยกับเพื่อน แต่งตัว หรืออะไรก็ตามแต่ที่ทำให้คุณมีความสุข อย่าได้คิดมาก อย่าได้คิดลบ เพราะนั่นจะเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณไม่พบเจอความสุขสักทีนะคะ แล้วก็จะทำให้ดวงของคุณไม่ค่อยดีด้วย ทีนี้ไพ่ใบนี้นะคะ จะเป็นไพ่เดือน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งที่คุณ manifestation สิ่งที่คุณ เอ่อ มาเจอคลิปนี้ และคลิปนี้บอกว่าดวงชะตาของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดี และคุณจะสุดยอด คุณจะปังมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าสิ่งที่พูดนี้จะเกิดขึ้นภายในกี่เดือน กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม เลือกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูจำนวนวันเวลาของเดือนกันที่สิ่งสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นค่ะ กองที่หนึ่ง สามเดือนค่ะ ใครเลือกกองที่หนึ่ง สิ่งที่ไว้พูดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรัก หรืออะไรก็ตามแต่จะเกิดขึ้นภายในสามเดือนนะคะ ช้าหน่อยแต่ชัวร์นะ ใครเลือกกองที่สอง สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นที่คุณฟังมาภายในสองเดือนนะคะ และสุดท้ายกองที่สาม สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกองนี้จะเกิดขึ้นได้จริงภายในหนึ่งเดือนนั่นเอง ก็เลยหยิบไพ่นัมเบอร์นะคะ มาเล่นสนุกๆกันปิดท้ายในเรื่องของระยะเวลา แต่การทำนายไพ่ไม่ว่าจะประเภทไหนนะคะ เราก็จะทำนายไว้ไม่เกินสามเดือนนั่นเอง กองที่หนึ่งนะคะ สาม กองที่สอง สอง กองที่สาม หนึ่ง Angel Number ของคุณก็คือ สาม สอง หนึ่ง นะคะ ใครที่เข้ามาเจอคลิปนี้ พิมพ์น้อมรับด้วย Angel Number สาม สอง หนึ่ง ได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ